และนี่คือปริศนาธรรมชาติสุดลึกลับ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องเกาหัวมาแล้วนับร้อยปีครับ บอกเลยถ้าได้เห็นกับตาต้องขนลุกแน่ๆ จนคุณต้องอุทานว่านี่คือหินที่เดินได้จริงๆหรอเนี่ย เพราะนี่คือ Racetrack Playa ปริศนาหินเดินได้แห่งหุบเขามรณะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในทะเลสาบแห้งกลางทะเลทรายเดธแวลลีย์รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ร้อนจัดและแห้งแล้งที่สุดในโลก ย้อนกลับไปกว่า 100 ปีที่แล้ว นักวิจัย นักท่องเที่ยวและนักผจญภัย ต่างพากันงงว่าทำไมก้อนหินที่หนักเป็นร้อยกิโลถึงเคลื่อนตัวได้เอง โดยไม่มีใครไปแตะต้อง ทฤษฎีแรก ๆ มีตั้งแต่ลมพัดแรงจนหินเคลื่อน พลังงานแม่เหล็กใต้พื้นโลก หรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาวมากลิ้งเล่น จนกระทั่งในปี 2014 ทีมวิจัยได้ติดตั้ง GPS และกล้องจับภาพเอาไว้ จนพบความจริงสุดทึ่งว่าหินไม่ได้เดินเองครับ แต่ถูกน้ำแข็งบางๆ ที่เกิดขึ้นในฤดูหนาว กับแรงลมพัดเบาๆ ดันให้มันเลื่อนไปบนพื้นดินชื้นๆ อย่างนุ่มนวล พูดง่ายๆ คือ หินไม่ได้เดินเอง แต่ถูกน้ำแข็งกับลมร่วมมือกันเข็นไป ยิ่งไปกว่านั้นร่องรอยเหล่านี้ไม่คงอยู่ตลอดไป เพราะลม ฝุ่นและฝนจะค่อยๆ ลบจนเลือนหายทำให้ทุกครั้งที่หินเคลื่อน มันจะกลายเป็นเหมือนศิลปะชั่วคราวที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแบบไม่ซ้ำกันเลย